สวัสดีครับ ผมชื่อนายเกียรติภูมิตีแก้ว รหัส หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สาขา การประมง สอง ปีครับ วันนี้จะมาสรุปฝึกงาน ในวิชากระบวนการเลี้ยงปลาและการแปรรูป เพิ่มมูลค่าผลผลิตจากปลาและสาหร่าย ในเรื่องนี้สอนให้รู้ถึงกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงปลาและสาหร่าย การเลี้ยงปลา ก็จะมีในเรื่องของการเลี้ยงปลาระบบไบโอฟลอคระบบการเลี้ยงปลาแบบอินทรีย์ จะเป็นการเลี้ยงปลาที่ไม่ใช้สารเคมีใด ๆ มาเกี่ยวข้องกับการเลี้ยง ใช้ธรรมชาติรอบๆตัวเราในการดูแลเพื่อลดต้นทุนในการผลิต อาหารที่ใช้ก็จะเป็นอาหารจากธรรมชาติที่สามารถผลิตได้เอง รวมถึงการนำสาหร่ายมาเป็นส่วนหนึ่งในการเลี้ยง ปัจจุบันสาหร่ายสไปรูลิน่าเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์อาหารเสริมหรือทางการแพทย์ และนอกจากนี้ก็จะสอนในเรื่องของการแปรรูปสินค้าทางการประมง เพื่อทำให้สินค้านั้น มีความต้องการมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นปลาแดดเดียว ปลายอ ลูกชิ้นปลา นะครับ การสอนในการแปรรูปนะครับ จะสอนในการถนอมอาหาร การเก็บอาหาร และจะสอนด้วยในเรื่องของการตลาดด้วยครับ โดยวิชานี้จะทำให้เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ คือการไปแปรรูปปลาในฟาร์มของเราทำให้มีการเก็บได้นานขึ้น การทำให้มีเพิ่มผลผลิตทางการค้าของเราให้มีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นได้ครับ ขอบคุณครับ